อรุณสวัสดิ์ยามเช้า กับหนังสือ Jumping Extreme Enlightenment วิธีจูนจิตเหนือสำนึก ของท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข วันนี้ขอแปลงร่างเป็นสาวสวย แล้วมาอ่านหนังสือในหน้าที่ 317 นี่คือช่วงเวลาวิเศษที่สุดที่เราได้เปิดญาณปัญญาเข้าสู่ความตระหนักรู้แห่งจิตวิญญาณอันสูงส่งด้วยความเบาสบายดุจขนนก ด้วยอิสระดุจก้อนเมฆที่ล่องลอยบนท้องฟ้า ด้วยความกว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดของนภาอากาศ ในที่สุดเราจะค้นพบชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ผมมักบอกกับตัวเองเสมอว่า ผมรู้สึกซาบซ่าน ซาบซึ้ง และตื้นตันใจเหลือเกิน ผมรู้สึกถึงความรักอันบริสุทธิ์ ผมรู้สึกถึงการไว้วางใจตัวเอง ผมรู้สึกถึงความแผ่ซ่านของกระแสจิตที่ซึมซับเข้าไปสู่เซลล์ในชีวิต เป็นสิ่งวิเศษสุดที่ทำให้เราหล่อหลอมชีวิตและจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน ชีวิตที่ร้อยเรียงเข้าเป็นหนึ่งเดียวเฉกเช่นแม่น้ำและผืนทะเลเชื่อมร้อยเป็นหนึ่งเดียวกัน คาลิฟยิบรานบอกว่าเรากำลังเข้าถึงภูมิปัญญาแห่งยุคสมัย การทำสมาธิเพื่อก่อกำเนิดแรงบันดาลใจ การเชื่อมโยงจิตใต้สำนึกกับความลึกลับแห่งชีวิต เพื่อค้นพบกระแสธารแห่งความรักและการนำทางของดวงวิญญาณ จะทำให้เราทุกคนได้สัมผัสกับความรู้แจ้งแห่งสรรพสิ่ง ผมอย่างรู้ในชีวิต ผมรู้ว่านี่คือวิธีการยอดเยี่ยมที่สุดที่จะทำให้เราค้นพบตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเรา ทั้งหมดนี้คือกฎแห่งจักรวาลที่ดำรงอยู่ในจิตวิญญาณ และชีวิตของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ เพียงแค่เราไว้วางใจตัวเราเอง เพียงแค่เราค้นพบความรักอันบริสุทธิ์และแสนประเสริฐที่แผ่ซ่านมาสู่ดวงวิญญาณของเราตลอดเวลา เราเพียงแค่เป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง เราเพียงแค่ไว้วางใจและศรัทธาในภูมิปัญญาของจักรวาล เราเพียงแค่เชื่อมโยงความตระหนักรู้ของชีวิตด้วยการเติมเต็มด้วยหัวใจที่เบิกบานและเข้มแข็ง นับบัดนี้คือช่วงเวลาแสนวิเศษที่สุดที่พวกเราจะหลุดพ้นจากการครอบงำจากโลกภายนอก หรืออดีตที่เต็มไปด้วยประสบการณ์มากมาย ทำให้เราติดยึดอยู่กับความทรงจำจงออกมาจากโลกใบเก่าและใช้ชีวิตด้วยการรับฟังเสียงจากดวงวิญญาณของเรา เราควรตระหนักรู้ว่าเราต้องซื่อสัตย์และไว้วางใจจิตวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้ง วินาทีนี้คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและงดงามที่สุดสำหรับดวงวิญญาณของเรา ทุกคน เพียงแค่รับรู้กับทุกความรู้สึกเราจะมีสติ เมื่อมีสติจะรู้ทันความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้น ผมขอให้พวกเราฝึกฝนกระบวนการความรับรู้ของจิตใต้สำนึกและรับรู้ถึงสติอยู่ตลอดเวลา แล้วพวกเราจะไม่หลุดไปจากความจริง ไม่หลุดจากความรับรู้ของสติ เมื่อเรารับรู้เรื่อยๆ เราก็จะหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆ ที่คอยยั่วยุ เพียงแค่รู้สึกเท่าทันอารมณ์ เราจะสามารถหลุดพ้นจากประสบการณ์ ที่เคย กัดกร่อนเรามาชั่วนาตาปี นับแต่นี้เรา จะก้าว เป็น เราจะเป็นอิสระเสียที นับแต่นี้เราจะเป็นอิสระเสียทีเราจะเข้าไปสู่ความรู้สึกที่เป็นขณะจิตปัจจุบันทิ้งความรู้สึกของกาลเวลาทั้งอดีตและอนาคต แต่กลับไปอยู่กับความรู้สึกที่เป็นขณะจิตปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความประณีตของสติหรือการรับรู้ ซึ่งวินาทีนี้จะทำให้พวกเราค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ที่เป็นแห่งความตระหนักรู้ของตัวเราเองได้อย่างชัดเจน เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราต้องฝึกฝนตัวเองเพื่อรู้ทันความคิดในทุกสถานการณ์ที่เข้ามา นับตอนนี้เราจะเป็นอิสระเสียที นี่ เองคือสุดยอดการตื่นรู้เบิกบานที่ผมพยายามถ่ายทอดความรู้รับรู้ของความรู้สึกนี้ให้แก่พวกเรา